สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือสามกับหก ศูนย์กับเก้าเนาะ ศูนย์กับสาม หกกับเก้านั่นแหละ แต่เราจับสามกับเก้าให้เด้อ สามศูนย์ สามสาม สามหก สามเก้า สามเจ็ด สามเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด หกเก้าสาม ศูนย์สามสาม หกเก้าศูนย์ จับคู่ก็สามศูนย์ศูนย์สาม สามหกหกสาม หกเก้าเก้าหก ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ยังกิจปิดเด้อ เยอรมัน สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า นะคะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า ศูนย์หกสี่ สี่สองศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ แล้วก็สี่เจ็ดหนึ่ง จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเก้าเก้า หกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเก้าเก้าหก เนาะ หกกับเก้ามาเหมือนกันเนอะต่างกันศูนย์กับสามกับสี่กับเจ็ดนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ